สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าตัวเครื่อง Canon C5235 นะคะ ขึ้น Waste Toner is Clear Full นะคะ หมายความว่า ถังหมึกเสียเต็มนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถังหมึกเสียอยู่ตรงไหนแล้วเราจะใช้วิธีการทำยังไงมาดูกันค่ะ
เปิดฝาหน้านะครับ
เปิดฝาหน้าออกนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวถังหมึกเสียอยู่ตรงนี้นะคะ
บิด
แล้วก็
บิดลง
ปิดล็อกลง
ครับ
แล้วดึงออกมาได้เลยนะคะ
นี่ลง ครับ ตัวนี้ให้เททิ้ง
เปิดตรงนี้เอาแล้วก็เทหมึกออกนะคะ เทหมึกทิ้งนะคะ
และอีกอันหนึ่งก็คือทำความสะอาดเซ็นเซอร์ตัวนี้
แล้วก็ทำความสะอาดตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้นะคะ
ขันน็อตหนึ่งตัว
ขันน็อตออกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็เอาตัวเซ็นเซอร์นี้มาทำความสะอาดนะคะ
หมึกออกตรงนี้แล้วก็เช็ดทำความสะอาดตัวนี้นะครับ
เทหมึกออกแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ประกอบ
มันใสนะครับมันใส ใส่ไว้นะครับ นี่เข้านี้ เข้าตรงนี้
ก็ประกอบหัวเข้าไปนะคะ ขันน็อตหนึ่งตัว
เนี่ยต้องเททิ้งก่อนนะครับลองดู
ก็จับใส่เข้าล็อกเดิมนะคะ กดล็อกขึ้น เรียบร้อย เรามาดู เรียบร้อยนะคะ ไม่ขึ้นแล้วนะคะ